เมื่อเราทำบุญแต่ละครั้ง โดยสัญชาตญาณของมนุษย์เราเรียกว่าเป็นมนุษย์ที่มีคุณธรรม มนุษย์ที่มีความรู้ ดังที่พระศาสดาว่า ปรณากรณัง ชานาติ นามติ ชานาโส สัตตวิเศษโส สัตว์วิเศษอันใด รู้บุญ รู้คุณ รู้โทษ รู้ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ รู้สูง รู้ดำ รู้ต่ำ รู้ขาว รู้สูง รู้ดำ รู้ขาว รู้สูง รู้ต่ำ รู้ดำ รู้ขาว รู้ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ สัตว์นั้นให้ชื่อว่าสัตว์มนุษย์ ดังนั้นเมื่อเราทำบุญแต่ละครั้ง ทำความดีแต่ละครั้ง ทุกคนจะอุทิศกุศลผลบุญ หรืออุทิศการกระทำของตัวเองให้กับบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง ให้กับญาติอีกญาติหนึ่งที่เรียกว่าญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หรือยังไม่ล่วงลับไปก็ตาม เราจะมีความนึกถึงเขาทันทีเมื่อเราทำความดี เช่นเรามาทำบุญอย่างนี้ เรามาถวายไทยทานต่างๆ ให้กับพระภิกษุสงฆ์ ณ วัดสุไหงปูยู แต่สิ่งสำคัญกว่าที่เรากำลังถวายนั้นคือ จิตของเราเนี่ยจะนึกถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีบรรพบุรุษของเราทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วก็ ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือยังไม่ล่วงลับไปแล้วก็ตามแต่ เราจะนึกถึงทันทีเลย อันนี้โดยสัญชาตญาณของมนุษย์เรา นึกถึงนี่ นึกถึงอะไร นึกถึงว่าขอให้ปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษเหล่านั้นมารับกุศลผลบุญที่ลูกๆหลานๆกำลังทำ ณ บัดนี้ด้วยเถิด ถ้าท่านได้สุขแล้ว ถ้าท่านได้ทุกข์ก็ขอให้หลังจากการรับกุศลผลบุญนี้ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์นั้นไป ถ้าท่านได้สุขแล้วหลังจากการรับกุศลผลบุญที่ลูกๆหลานๆทำ ณ บัดนี้ ขอให้ท่านสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ตาม ผู้ที่ยังมีชีวิตก็ตาม ขอให้ทุกๆท่านมีส่วนร่วมในการถวายสังฆทานในครั้งนี้แด่พระภิกษุสงฆ์วัดสุไหงปูยูด้วยเถิด ขอให้ท่านได้รับกุศลผลบุญเหล่านี้ ขอให้ท่านได้รับมรรคผลเหล่านี้จากข้าพเจ้าที่กำลังทำเพื่อแบ่งปันในความรู้ แบ่งปันในทรัพย์สินเหล่านี้ให้กับพวกท่านด้วยเถิด เมื่อท่านกำลังลำบาก ขอให้ท่านพ้นจากความลำบาก เมื่อท่านมีความสุขแล้วก็ขอให้ท่านสุขยิ่งๆขึ้นไปด้วยเถิด และเราก็ยกมือไหว้สาธุอย่างนี้นะคุณโยม และที่สำคัญ ที่สำคัญเนี่ยคุณโยมรู้หรือไม่ว่าไอ้การอุทิศของเราเนี่ยมันได้ผลจริงหรือเปล่า เนี่ย ได้ผลจริงไหมเมื่อเราอุทิศให้ปู่ย่าตายายของเรา เสียชีวิตไปแล้วหรือเราอุทิศให้ บุคคลที่ยังไม่ตายอย่างเนี้ยมันได้บุญไหม ในทฤษฎีของพุทธศาสนาพระองค์ได้ตรัสว่า สัตว์โลก ที่ตายไปแล้วเราทำบุญอุทิศไปให้เนี่ย ได้บ้างไม่ได้บ้างนะโยม ได้บ้างไม่ได้บ้างตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าชีวิตหลังความตายถ้าดวงวิญญาณของสัตว์นั้นนั้นได้ตกไปสู่ เปรตสามจำพวก กุศลผลบุญที่เราอุทิศไปให้นั้นได้รับนะโยม ได้รับทันที อันนี้สำหรับเปรตสามจำพวกเท่านั้นนะมีปรัตโตปชีวิกะเปรต นิชา นิยกะเปรต หนึ่งคปปิปาสิกะเปรต หนึ่ง ปรัตโตปชีวิกะเปรต ปรัตโตปชีวิกะเปรต เปรตสามจำพวกหนึ่ง ปรัตโตปชีวิกะเปรตคปปิปาสิกะเปรตนิชานิกะเปรตเนี่ยเปรตสามจำพวกเนี่ย จะได้รับทันที จากผลบุญที่เราทำไว้ แต่ถ้าเมื่อสัตว์ ดวงวิญญาณที่ตายไปแล้วไม่ได้ไปบังเกิดณสามชื่อเนี่ยสามเปรตเนี่ย เราทำบุญไปก็ไม่ได้ประโยชน์เลย ไม่ได้ประโยชน์ที่จะหมายถึงว่าที่เราตั้งใจอุทิศกุศลมรรคผลไปให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนั้นน่ะให้เขาได้รับกุศลผลบุญจากเราเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์เลยมันไม่ได้รับไง หมายถึงว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นจะไม่ได้รับ แล้วถ้าดวงวิญญาณเหล่านั้นไม่ได้รับแสดงว่าผลบุญที่เราทำเนี่ยมันเสียเปล่าหรือไม่ เนี่ยมันมีคำถามอยู่ตรงนี้เราตั้งใจทำบุญอุทิศไปให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อปู่ย่าตายายไม่ได้ไปเกิดในเปรตสามจำพวกเหล่านี้ปู่ย่าตายายของเรา จะไปบังเกิดที่อื่นดังนั้นกุศลผลบุญที่เราตั้งใจไว้เนี่ยหมดตังเป็นพันๆหมดตังเป็นหมื่นๆหมดตังเป็นแสนๆหมดเวลาเป็นวันๆนะเนี่ย มันจะเสียประโยชน์หรือไม่พระศาสดา ของเราพระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งที่เรากระทำเนี่ย เรียกว่าเราทำโดยตัวของเราเองกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกยอมเป็นไปตามกรรมดังนั้นคือเราทำณปัจจุบันนี้ถึงว่าจะมีผู้รองรับอยู่ข้างหน้าหรือไม่มีผู้รองรับอยู่ข้างหน้ากุศลผลบุญเหล่านั้นจะสะท้อนย้อนกลับมาหาผู้ทำกัมมุนาวัตติโลโกนั่นเองดังนั้นทุกอย่างที่เราทำตรงนี้เราไม่ต้องกังวลเราไม่ต้องกลัวว่าเราทำไปแล้วมันสูญหายนะคุณโยมนะแม้แต่ญาติของเราไปบังเกิดณ สถานที่สามประการ ดังที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ว่า รัตโตปชีวิกะเปรต โคปิปาสิกะเปรต นิชานิกะปนเปรตก็ตามแต่ กุศลผลบุญเหล่านั้นจะสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวเรา เปรียบเสมือนกับเรากำขี้เถ้าและขว้างออกไปข้างหน้าโต้ลมนะโยม ขี้เถ้าจะสะท้อนย้อนกลับมาหาผู้ที่ขว้างนั่นเอง บุญกุศลของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราอุทิศ อายัง โน อิทัง อายัง โน ภันเต อิเม จัตตาโร แล้วผู้ที่รับไม่ได้รับ เพราะเขาไม่ได้อยู่ที่เปรตสามจำพวกนี้ เขาไม่ได้รับ กุศลผลบุญก็ย้อนกลับมาหาเรา กัมมุนา วัตตติ โลโก นั่นเอง ดังนั้นเราทำกรรมดีไว้แล้ว แม้แต่เราอุทิศไปให้ญาติ แต่ญาติไม่ได้รับ เราก็ไปของเรากลับคืนมา เมื่อเราทำนำคำดีแล้ว เราอุทิศไปให้ญาติ ญาติได้รับแล้ว กุศลผลบุญนั้นก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะคุณโยมนะ ดังนั้นการกระทำดีทุกอย่างย่อมมีผลเสมอนะคุณโยม ทั้งชีวิตหลังความตายเนาะ อ่ะ ดังนั้นจะถามว่า แล้วถ้าจิต ถ้าวิญญาณของเราไม่ได้ไปบังเกิดสามภพภูมิเนี่ย สามชื่อเนี้ย แต่จะไปบังเกิดที่อื่น ก็เช่น ไปเกิดในนรก เปรต เดรัจฉาน มนุษย์ สวรรค์ เทวดา พระอินทร์ พระพรหม อย่างเงี้ย เราอุทิศไปให้ได้ไหม พระศาสดาบอกว่าอุทิศไปไม่ได้ อุทิศให้เขาไม่ได้ เพราะเขามีอาหารของเขาอยู่แล้ว อาหารของเขาตรงนี้จะหมายถึงว่า ถ้านรกเขาจะเป็นผลกรรม เขาเสวยในกรรมของเขาเท่านั้น ไม่ได้เสวยในผลที่เราอุทิศให้ ถ้าเขาไปเกิดในสัตว์เดรัจฉาน อาหารของเขาก็จะเป็นอาหารที่เป็นรูปธรรม มีอาหารสุนัขนี่แหละโยม เห็นไหม อาหารสุนัข อาหารปลา อาหารอะไรต่างๆ เหล่านี้ มีหญ้า มีอะไรตามรูปของสัตว์นั้นๆ เลย ถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์เรา เกิดเป็นมนุษย์เขาก็มีอาหารเป็นมนุษย์สารพัดอาหาร แล้วแต่มนุษย์เลือกกิน แต่ไม่ใช่ผลของกรรมแน่นอน แล้วถ้าจะไปเกิดเป็นสวรรค์เป็นเทวดาล่ะ เขาก็จะมีอาหารทิพย์ เป็นอาหารที่ละเอียด ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกิน เขาอยากจะกินอะไร เขาแค่นึก นึกเท่านั้นก็จะอิ่มทันที เห็นไหม นึกแล้วอิ่ม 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 เขาไม่ต้องกิน ไม่ต้องมาล้างจานเหมือนเรา คือเขาอยู่สบายแล้ว ดังนั้นผลบุญที่เรากระทำทุกอย่างย่อมมีผลเสมอนะคุณโยมนะ ดังนั้นในคลิปนี้อาตมาต้องขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟัง จบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร